โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมวันนี้ก็อยู่กับ Kwanjai
Roblox ครับวันนี้ก็เราจะมาเล่นในคอนเทนต์อะไรใจ
คอนเทนต์ เล่นจนกว่าจะได้ที่หนึ่งกับปาคิวและ
และผองเพื่อน
เย้
โอเคไปดูกันว่าเราต้องใช้เวลากี่ตา
ก็ผองเพื่อนที่พูดนะฮะไม่ได้มีพอฝันกับออกัสนะแต่ว่ามีออกัสกับเพื่อนที่เจอกันในเกม
ใช่ที่เก่งมากๆด้วย
เก่งนะทุกคน เก่ง
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ออกัสนี่
หมูเด้ง
หมูเด้งส่วนเพื่อนที่เก่งคือ เซียปานโอโอ
ไม่รู้อะแต่ใจตั้งชื่อเขาว่าเพื่อนสุดตึง
เหรอเฮ้ยไปโดดไปไหน
<laughs> ไป
กดผิดจะกดย้อนบ้าแล้วโอ้ย
เอา มันไปไหนอะ
เอาไงเอาไง
เอาตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
โอ้ยเสียเปรียบสุดเสียเปรียบสุดใจ ไปจะกดย้อนกดผิดเอาไง
<laughs> ไม่เป็นไรตรงนี้แหละ
โอ้ยกดผิด
แต่ว่าจะบอกว่าถ้าสมมติถ้ามันยาวเกินไปนะทุกคนเราก็จะตัดเป็น EP EP เอานะครับผม เพราะว่า
อันนี้ได้ที่หนึ่งไปเลย
นานแหละกว่าจะได้ที่หนึ่ง
จริงเหรอ
ได้ปืนแล้ว
นี่ได้ปืนคู่มาละไม่กลัวละ เฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวไม่เอาปืนคู่ละ
ฉันคือเสีย
ไม่รู้ว่าทำไม เฮ้ยยังไม่ได้ยิงใครเลยยังไม่เจอใครด้วยเนี่ย
ใจมาช่วยหน่อย
ไปไหนอะ
ใจมาทางนี้สองคนสองคน สองตัวใจเข้าหลังเลยเออ
เรียบร้อยหมดตี้
โอเคชุบป้าเลย ป้าก็เป็นผู้ที่โดน เล่นเก็บเอ้ยหมดแล้วหมดแล้วมันลงมาเยอะมากเลยนะใจไม่ได้ลงแค่นั้นหรอก
มันลงเยอะกว่านี้แต่พอลงจริงๆมันหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ก็บางคนเขาก็ชิ่งดีกว่า ป้าขอปืนลัมโบ้นะแล้วก็ไอ้นี่นะถ้าใจเจอบอกนะ
อือหือ
ใจจะไป
อุ้ย
เอาไงเราขึ้นให้ใจอยู่นะ
ไหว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 
ให้เข้าไปไหมหรือไง
เก็บของเอาเลย อุ้ยซองสองนัดเยอะมากชอบ
เราคุมสถานการณ์ได้ยังเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยใจมีตัวอีกแล้วใจป๋าโดนอีกแล้วมาช่วยหน่อย
โอเค
ใจเร็ว วาย ใจที่เดิมเลย มาแล้ว
ขอของหน่อย
เยี่ยม ชุบรอบสอง <laughs> โอ้อะไรวะเนี่ย แล้วลงมายิงคนไม่มีปืนคนมีปืนคุณนั่นมันมีด้วยนะ ไม่น่าเห็นป้าไม่มีอาวุธยิงป้าใหญ่เลย
หมูก็ตายนะ
เฮ้ยแต่คราวนี้ป้าก็ทำช่วยใจสองรอบจนเราได้แชมป์นะหรือที่สองทุกอย่างป่ะ
ที่สอง
ป้าก็ชุบใจ
เพราะป้าเด็ดขาไง
อ๋อไม่งั้นเราควรได้ที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่ แต่ว่ามีสิทธิ์ได้จะได้ที่หนึ่ง
ขอหน่อยได้ไหม100 อ่ะ
โดนอีกแล้วใจ
<laughs> อย่านะใช่ไม่มีตังค์ชุบแล้วนะ
มีไหม 100ขอหน่อย
ใจก็ออกมาช่วยหน่อยดิ
ไม่มีหรอ
ไม่รู้มันอยู่ไกลๆอ่ะบอกไม่ได้เลย
เออว่ะไม่มีด้วยไม่มีจริงไม่เป็นไร
มันอยู่ไกลๆบอกรู้เลยนะ
อืม สองกล่อง
ไปนะ
เข้าข้างในเลยไป ใจเห็นละเฮ้ยเดี๋ยวใจจะขึ้นไปเลยกับเพื่อน
ใจใครใกล้ตัว
เดี๋ยวใจจะไปเลยกับเพื่อนนะป๊ามันอยู่ตรงหิน
ไปเลยไปเลย เก็บปืน
อุ้ยเจ็บมากเพื่อนมันเจ็บมาก เจ็บมากมันจะซ้ำเราแล้วเฮ้ยมันขับรถอ่ะ อ้าว ใจกับเพื่อนตายป๊า
กัดอ่ะ
กัดไปตรงนั้นอยู่ป๊าไปชุบไอ้นี่เลยแบบหัวใจอ่ะป๊าชุบแบบหัวใจเลย ยิงคมมากอ่ะ เพื่อนโดนตัวไกลยิงอีก
สามแล้วเหรอ
ใช่ไปป๊าชุบหัวใจเลย
มันจะไม่มาฆ่าป้าใช่ไหม
ไม่หรอก ป๊าตั้งไอ้วอลรอไว้อะ ปั๊มยาก่อน โอ้ยหลบตรงแท่นสองก็ได้ไหมตรงนี้ก็โล่งไป โธ่ เป
จะแบกทุกคนได้หรือไม่
เฮ้ยมันเร็วจังอะ
ฟ้าคือเดอะแบกของเด็กๆกันนะครับทุกคนมีมาแล้ว
ป้า
ฟ้าตายแน่
โอ้โหเดี๋ยวลงไปช่วยอะป๊าเออเรียบร้อยจบละ กี่ตัว
สอง โอเค ถือว่าป้าทำหน้าที่ชุบเด็กๆได้
อุ้ยมันยิงใจเลยอะ
ใจไปลงที่อื่น ใจ ตายกลางอากาศแทนที่จะไปหนีที่อื่นยังจะลงที่นี่ โอ้ย
กัด
ต้องไปเอาตัวรอดที่อื่นก่อน
วิยิงไกลจัง เฮ้ยมันยิงไกลจังอะ
หนูต้องไปแบบไปไกลๆอ่ะ
ลุ้นเพื่อนละ
เดี๋ยวชุบวงเดี๋ยวชุบวง
เพื่อนบอกแล้วนะเดี๋ยวชุบวงเหรอ
ให้
ขอบคุณนะ
จ้า มีคนอ่ะ อ่าเผลอเปิดละ
พาเพื่อนจะไปชุบวง
เอาเลยอยากทำอะไรทำเลยที่รัก
นี่แหละทุกคนคนนี้แหละที่เราบอกตึง
The แบกของพวกเราเหรอ
ใช่
มามามาแล้ว
เร็วๆขอให้เสร็จทันเวลาขอให้เสร็จทันเวลา ระวังอุ้ยเกือบตาย มาละเรียบร้อย
โอเค
มาต่อ
อ๋อ ถือว่าทำได้ดีแล้วครับเพื่อน เก่งเพื่อนกับป้าเลยแหละ ใช่ป่ะ
อือฮึ อันนี้ป้าโดดแบบไม่ทันตั้งตัวได้ไง
อืม
โดดไหนดีเขตทหารแล้วกัน ป้าขอ ที่โดดหน่อยเอ้ยกัดนี่นะ
อะไรนะลูก
นึกว่าป้าเป็นคนกระโดด
ใครโดดอ่ะ
กัด
ไปตรงนั้น สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
ก็จะ
สู้อย่างมีสไตล์
เล่นกี่เราที่ไหนกันอะใจ
10 จาก 14
อืมก็ไม่แย่ ก็คนเยอะเหมือนเดิมอ่ะคนโดดอ่ะ
กัด
แต่อยากเฟี้ยวเหรอ
ใจเป็นคนบอกให้กัดโดด
อะไรนะ
ใจเป็นคนปักหมุดให้กัดโดด
อืม
ได้ปืนแล้ว
เรียบร้อยล้มหนึ่ง
ระวังนะ
ไป
แต่ใจเอาวิ่งไล่กับป๋าป๋าได้ซองลูกซองกระจายลั่น
ไม่ใจไม่เอาแล้วใจใช้ลูกซองรัวเพราะว่ามันเล็งยากมันเล็งยาก
อ่ะอะไรของใจ
พอรู้สึกว่ามันใช้ไม่ดีก็ไม่ใช้แล้วไง
มือปิดไหม
ของอยู่นี่
ไม่ต้องเทศ
มันเก่งก็จริงแต่ว่ามันยิงยากแล้วพอมันยิงยากยิงไม่โดนทีเดียวก็ตาย ทำไมคนน้อยจังอ่ะ
เออเมื่อกี้เห็นหนวดบานเลยอ่ะ
ไม่ยิงแค่ตัวเดียวเองอ๋อนี่ไงเจอละ
ไหวป่ะใจ
มันยิงเพื่อนในใจ
ของอยู่นี่
มาเลย
ใจให้ช่วยอ่ะ
เพื่อนเพื่อนแต่จะยิงละ
ขอบคุณนะ
มึงอ่ะ
มีสองตัวเองเหรอเป็นไม่ได้เหรอไม่น่าเป็นไม่ได้
มียาไหมอ่ะขอยาหน่อย
ยากเหรอมี
เออนี่ไงเจอแล้ว
อ้าว
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
ของน้อยจังอ่ะ
ตัวไหนตาดีทุกคน อุ้ยแถวเพื่อนเจอตัว
เฮ้ย
อยู่ด้านบน เฮ้ยปลาลาดเพื่อนนะเนี่ย ปลาลาดเพื่อนเวอร์อะ ตาเร็วตา
ป๋าไม่รู้ว่าวิ่งมาหาป๋าป๋าก็ต้องยิงกันเลยเฮ้ย
ลา
มีตัวอีกเหรอ
ไม่รู้อ่ะน่าจะไม่มีหรอกมั้งมี มี มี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 โอะ
ไปตรงนั้น
ไปตามล่าคนกันดีกว่าป๊าป๊า อยากยิงคน
เฮ้ย
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
โอเค
เพื่อนเอาปืนฟ้าไปเนี่ย
อยู่ใกล้ๆนี่แหละ เอาไปไกลละ
ไปตรงนั้น
บอกเพื่อนดีกว่า ไปไปไป ลุยกันป๊าป๊า
ขึ้นรถเร็ว
ป๊ามาเร็ว
ไหนล่ะ
อยู่บนรถเนี่ยเร็ว
ขึ้นรถเร็ว
เดี๋ยวจะไปล่าคน
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ป๊าเร็วสิ คือถ้าสมมติถ้าเจอตัวปั๊บเดี๋ยว ถ้าสมมติถ้าในใจจอดปั๊บเลยนะจอดแล้วปะจอดแล้วลงเลยนะ
ต้องบอกว่าออก เนี่ยออกเนี่ย นะ โดดเนี่ย
ป้าปั๊มยาก่อนดิ
ยาอะไรป๋าเต็ม
ยาอะไรอ่ะป้ายังไม่เต็มเลยอ๋อการ์ด
หมูเด้งอ่ะ
เหมือนว่าป้าอันดับหนึ่งแล้วเนี่ย แถวๆนี้แหละป้าอยู่แถวนี้เลย โอเคมันอยู่ในบ้านเห็นละ ลงนะลงไป ลุยล่าเลย
ในบ้านเลยเหรอ
อยู่ตรงกระถางตายแล้วเนี่ย
ตัวเนี้ย จริงปะเนี่ย
ใช่ หมดแล้ว
โอ
ตายเลย
้
ตาละเลวตาละ บ้านมีซ่อมก่อนไหมอ่ะ
มีนะ
อ๋อไม่ต้องละเจอละ
ไล่อีกแล้วป่ะ
ป้าก็ซื้อสิ100เดียวเอง
ก็เอาที่หนึ่งดีกว่า
ไม่เอาอยากล่าป้าเร็ว นี่มาเข้าตรงนี้ตรงตู้ เอาให้มาซื้ออ่ะ
มันเด้งมาตรงนี้เฉยเลยใจ
มาจะล่าตัวไหมเนี่ย
มันต้องล่าหรอก
อยากล่า
เอาที่หนึ่งจะล่าทำไมอ่ะ
ก็อยากล่า โอ้
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นต่อสามโดนใจแบบโกงแล้วเหรอ
โอเคเพื่อน
มีเรือตกไปป่ะ
ถ้าเจอโทก้อนแล้วบอกเนี่ยนะเดี๋ยวจะอะไรโทก้อน
ขอบคุณนะ
ทำไมเป่าสามฟ้าเก็บไม่ได้อะใจ
ไม่รู้แล้วหรือเปล่า
มีคนชุบกันมีคนชุบกัน
จุ๋ม เฮ้ยป้ามีคนชุบกันเร็วเร็วไปขึ้นรถ
ขึ้นรถเร็ว ขึ้นรถเร็ว
เร็ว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 สิมันช้าจังวะ ว่ายน้ำอย่างช้า มันชุบเสร็จแล้วใจ
ไม่เป็นไรเราไปได้เพราะว่ายังไงมันก็อยู่แถวๆนั้น ถ้าสมมติถ้าเพื่อนโดดลงมาเพื่อนมันก็ยังไม่ค่อยมีของ
รถอยู่ไหน
เยี่ยมเลย
เห็นแล้ว
กัดไปไหนอ่ะ มาขึ้นมา เดี๋ยวไปรับเพื่อนก่อนดีกว่า
โหไม่ทันแล้วมันชุบเสร็จแล้ว
ไม่เป็นไร
เสร็จแล้วนานแล้วด้วย
เราขับรถซิ่งกันดีกว่า แล้วดูกัดดิ
ช่วยด้วย
อะไรอ่ะ
พบศัตรูแล้ว เข้าวงเร็ว
เออรู้เลี้ยวขึ้นมาก่อนไหม
ช่วยด้วย
มันอยู่ใครเนี่ย
กัดเดี๋ยว ตาละแล้วตาละลาเข้าวงกันดีกว่า
อ่า
มอมบาดีโดโรโคคูโด โหเหลือแค่33คนเยอะอยู่เลยนะเนี่ย
นั่นดิ35แล้วใจถ้ารถเราก็คือ31อ่ะ ไม่ลดเลยเหรอ
ว่ามันชุบๆกันได้เรื่อยๆอ่ะ
อืม
อยากล่าคน
บีบแต่หน่อยดิ
เฮ้ยมีคนยึด airdrop อยู่ ไปปะ
ไปไปไป
ขอบคุณนะ พบศัตรูแล้ว หวานเจี๊ยบ
ขอให้มีแค่ไม่กี่ตัวนะอย่าเพิ่งเสียสี่ตัวนี่ไง ลง
โอ้ยอยู่ในรถเหรอ
อุ้ยอุ้ยป้าหลายตัวน่ะระวังตีนึงอ่ะ
เอา ยิงระเบิดโดนตัวเองไอ้บ้าเอ้ย
อุ้ย ใจเราป้า ใจตาย การกับใจอะตาย ป้าเหลือเพื่อนกับป้าแล้วนะ
เราพลาดหรือเปล่าที่เรามาลืมใจ
ไม่อยากได้คิดว่าสู้ไม่ไหวขึ้นรถขึ้นรถไปขึ้นรถไป
ข้าวจริง
โห ป้า แต่นี่ถือว่าเราได้ที่เดียวกับตาเมื่อกี้นะอันนี้มี13ใช่ไหม
ๆอืม
แล้วเราได้ที่9ใช่ไหม
อืม
13 9 4 11 12 13เหลือลดไป4ตี แล้วตามเมื่อกี้เราได้ที่10จาก14
แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยวมาเล่นไปกินข้าวแป๊บ
คือหนูไปกินข้าวแป๊บ
เย้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปละบ๊ายบาย กดออกยังวะ
กินข้าวเร็วจังอ๋อ5 โมง
เหลือแค่3คนละป้าเอาไป
หรือเดี๋ยวเขามาทำมาแล้วค่อยทำใหม่แล้วตั้งใจเล่น
ได้ดูอันนี้มันมองเลยมันมองเลย
วอร์มก็ไม่ต้องอัดดิไม่ก็อัดไปเลย
อ้าววิไลวันเข้ามานี่ FC อ่ะ
นี่วันคือใครอ่ะ
กา เพื่อน BMB อ่ะเดี๋ยวถามกันว่าเล่นไหม เล่นไหมเล่นไหม โอเคเล่นโอเคไป
อ่ะต่อกัน
เฮ้ยป้าแต่ป้าจะบอกว่าเพื่อน BMB ก็เก่งนะ นี่แหละเพื่อน BMB ก็ถาม
แต่ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้แชมป์นะครับสองตาได้ที่ไม่1 ใน 5ด้วยซ้ำไป
อุ้ยสี่แบบเนี้ยมันยากสี่คนอ่ะป้ามันชุบกันได้เรื่อยๆเลยอ่ะ ลงพีคปะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ป้าส่งมา
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ ไปตรงนั้น ตึงจัด ไปไปไป ตรงนี้คนเยอะเตรียมตัวไว้
ป้าลงละ
ได้ปืนแล้ว
เฮ้ย ขอเลยเลย
รูอยู่ใกล้
ตาย หมดตี้แล้วดิ โอ้ย ป้า ป้าอย่าป้าอย่าอุ้ยชุบใจก่อนเหรอ ระวังนะป้ามันแอบยิงได้นะ
นะ
ป้า
หนีไปใจปลาไม่มีปืนแล้ว โอ้ยไม่มีปืน มีปืนไม่มีกระสุน
อ้าว ฮะ
อ้าว ตกเขาก็ได้เหรอ โถ่เอ้ย
กำลังยิงกับมันเลยอ่ะ
เออจะลองมัน
โหจะยิงไปสาม
โอ้ย เร็วไป
โอเคงั้นเดี๋ยวจบ EP 1ก่อนก็ได้ เพื่อนหายละ
โอเค
ถือว่าจบอย่างมันนะครับทุกคน
ได้ EP 1
ก็เดี๋ยวรอเพื่อนคนนั้นมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยอัดคลิปใหม่ก็ได้
ครับผม
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบเพียงแค่นี้
ก็อย่าลืม
กดไลค์
ก
แชร์
ดซับ
ซื้อ
ไค
เป็น
กำลังใจให้ Kwanjai roblox ด้วยนะครับบ๊ายบา
เย้
ย
เย้